มีข่าวดีค่ะ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเตรียมเสนอครม.ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นของขวัญปีใหม่ไทยเห็นบอกว่าสูงสุดถึง
นี่
400 บาท
ครับ
นำร่อง 10 จังหวัดค่ะ
ครับ
ข่าวดีนี้จากนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านเปิดเผยนะคะว่าวันนี้ 26 มีนาคม 2567 คณะกรรมการค่าจ้างโดยมีนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานค่ะ พิจารณากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหลังคณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรองประชุมเสนออัตราค่าจ้างในวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา
มีจังหวัดอะไรบ้างครับ
โอ้โห จังหวัดที่ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
<laughs> ครับผู้เข้ารอบครับ
กรุงเทพมหานคร <laughs> นะภูเก็ต ชลบุรี ทางเหนือก็มีนะคะ เชียงใหม่
ครับ
ทางใต้ สุราษฎร์ธานี กระบี่ สงขลา พังงา ประจวบคีรีขันธ์ และตะวันออกก็คือระยองนั่นเอง
ครับ
นะคะ
อืม
ข่าวดีนี้ถ้าหากคณะกรรมการค่าจ้างมีมติเห็นชอบอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใน 10 จังหวัดท่องเที่ยว สำนักงานคณะกรรมการค่าจ้างจะจัดทำประกาศเสนอคณะรัฐมนตรีในวันที่ 2 หรือ 9 เมษายน 2567 เพื่อรับทราบ
ครับ
และประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2567 นะ
ฉลองปี ใหม่ไทยไปด้วยเลยนะครับ
ปีใหม่ไทยสงกรานต์เลยนะคะ ซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ไทย ซึ่งการพิจารณาค่าจ้างจะถึง 400 บาทหรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องแล้วแต่การพิจารณาของคณะกรรมการค่าจ้าง ซึ่งท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ก็บอกต่อนะคะว่าส่วนความกังวลของผู้ประกอบการไทยเรื่องการขาดแคลนแรงงาน เพราะแรงงานไทยหนีไปทำงานต่างประเทศนะคะอาทิเกาหลีญี่ปุ่น เพราะค่าจ้างแรงงานสูงกว่าไทยมาก ซึ่งล่าสุดนะคะทางกระทรวงแรงงานเดินทางไปที่เกาหลีถึงเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงไปทำงานต่างประเทศมาก เพราะค่าจ้างสูงมาก แรงงานธรรมดาสตาร์ทท่านบอก 6-7 หมื่นบาท
ครับ
นะคะ ถ้ามีฝีมือก็ทะลุไปเลยเดือนละ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ กรมการจัดหางานมีแนวทางดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ดังนี้นะคะ ระยะสั้นจัดการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบ โดยรับสมัครจากจังหวัดที่มีคนหางานจำนวนมากไปสู่จังหวัดที่มีความต้องการแรงงาน แล้วก็การจัดนัดพบแรงงานนะคะ Job Expo Thailand เพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการและแรงงานได้รับด้วยนะคะ